สนับสนุนโดย Ford พระประแดง โชว์รูมรถยนต์ Ford ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 02 428 5888
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Ford Fun Channel ครับ ผมที่ปรึกษาขายฟานจาก Ford Auto Gallery พระประแดงครับ วันนี้ก็ขออนุญาตมารีวิวรถรอส่งมอบนะครับ กลับมาเป็นตัว Low แล้วนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกลางระหว่างตัวพรีเมียมกับตัว Low นะฮะ จะเป็นรุ่น 2.0 XLT 4x4 ของเรานั่นเองนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น Open Cab ยกสูงนะครับ มาพร้อมเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะฮะ ตัวนี้เปิดตัวมาด้วยราคา 869,000 บาทนะครับ ตัวนี้มาด้วยเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรดีเซลนะฮะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 170 แรงม้าครับ แรงบิดที่ 405 นิวตันเมตรเลยนะฮะ มันทำงานควบคู่กับเกียร์ 6 สปีดด้วยเลยครับ ตัวนี้ก็คุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวรุ่นนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูเลยว่าในความคุ้มค่าของราคาตัวนี้เนี่ยผมจะมีออปชันตัวรถอย่างไรบ้าง มีโปรโมชั่นอย่างไรบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนที่รับชมคลิปดีๆเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมลงให้นะครับ มัวรออะไรไปชมกันเลยครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ เจ้าตัว Open Cab 2.0 XLT 4x4 ตัวนี้นะฮะราคา 869,000 บาทครับ มีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดเนี่ยจะมีเป็นสีดำสีบรอนซ์เงิน สีขาว สีเทาดำแล้วก็ปิดท้ายด้วยสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันตอบสนองการใช้งานได้ดีมากๆเลยครับ เพราะมันมาร่วมกับตัวพวงมาลัย e-pass นะครับระบบเบรก ABS ด้วยเลยครับลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับนอกเหนือจากนี้ยังมีโหมด 4x4 ด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าตัวนี้เนี่ยมันจะแต่งอย่างไรมันจะหล่อขนาดไหนนะครับ ส่วนระบบความปลอดภัยเนี่ยก็จะมีระบบเบรก ABS พร้อมตัวกระจายแรงเบรก EBD ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย e-pass แบบไฟฟ้าด้วยครับ ออกตัวมันจะออกตัวเบานะฮะ ขับความเร็วสูงขึ้นเรื่อยๆ มันจะหน่วงหนักขึ้นเรื่อยๆทำให้เรา ไม่รู้สึกเสียวในความเร็วสูงเลยนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมตัวถุงลมนิรภัยลูกหน้าด้วยเลยครับ คุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ เดี๋ยวดูเลยว่าชุดแต่งเป็นอย่างไรครับผม รับชมกันเลยครับ สำหรับเจ้าคันนี้นะครับขออนุญาตเริ่มต้นจากด้านบนก่อนเลยครับ ด้านบนเนี่ยเป็นฟิล์มเซรามิก 60% รอบคันนะครับ ตัวนี้ก็จะมืดด้านนอกภายในสว่างนะครับ ก็เพิ่มทัศนวิสัยที่ดีในการขับขี่ แล้วก็เพิ่มความส่วนตัวห้องโดยสารด้วยครับ ด้านล่างถัดมาจะเป็นตัวสกู๊ปครับ สกู๊ปทรงฟิตนะฮะ ก็เป็นคันแรกที่ผมรีวิวตัวสกู๊ปเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Next Gen รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ สกู๊ปตัวนี้เนี่ยเป็นสกู๊ปทรงฟิตโลโก้ม้ามัสแตงสีแดงนะครับ ตัวสกู๊ปเนี่ยจะเป็นสีดำเงาสลับดำด้านนะครับ ตัวนี้ก็ต้องขอโทษลูกค้าทุกท่านด้วยพอดีเพิ่งแต่งเสร็จก็มารีวิวให้เลยยังไม่ได้ล้างให้เลยนะครับ ยังไม่ได้ขัดสีให้เลยครับ ตัวสกู๊ปก็จะคุมเต็มอย่างนี้เลยนะครับ ก็ติดตั้งให้อย่างดีไม่เจาะตัวรถนะครับ เดินซิลิโคนกันน้ำให้กับทางลูกค้าด้วยครับ ถัดมาชุดหน้าก็จะเป็นตัวกระจังหน้า FORD ครับ ตัวกระจังเนี่ยเป็นบล็อกกระจังเดิมนะครับ รวงผึ้งระบายอากาศยังเป็นเหมือนเดิมครับ ผมเปลี่ยนแค่ตัวชิ้นกลางตัวนี้นะครับ แค่ชิ้นกลาง FORD ครับ ตัวหนังสือลูกค้าสามารถจะเลือกตัวหนังสือตามที่ท่านชอบได้เป็นสีเดียวหรือว่า two-tone แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เราเติมไฟเพิ่มไฟ LED สีขาวหรือว่าสีส้มเพิ่มให้ 3 จุดด้วยนะครับ ต่อมาไฟหน้าก็จะเป็นตัวไฟหน้าทรง C-Cam นะครับ ตัวนี้จะมีไฟ Daytime Running Light ให้ด้วยเลยจากโรงงานนะครับสำหรับเจ้าตัว XLT มาพร้อมตัวครอบไฟหน้าสีดำด้าน หล่อๆอย่างนี้เลยนะครับ ตีโลโก้ Ranger สีแดงด้วยครับ เส้นไฟ Daytime Running Light นะครับ เส้นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟเลี้ยวนะฮะ ไฟเลี้ยวก็จะทำงานควบคู่กับไฟเลี้ยวตัวกระจกข้างด้วยเลยครับผมตัวนี้นะฮะ ก็ถัดมาด้านล่างจะเป็นตัวไฟตัดหมอกครับรุ่น XLT ก็จะมีไฟตัดหมอกเดิมๆจากโรงงานนะครับ เป็นทรง C-Cam เหมือนกันครับ เบ้าไฟจะเป็นสีดำสลับโครเมียมนะครับ แล้วก็จะเป็นหลอดไส้ด้านในนะครับ ตัวนี้ส่วน กันชนจะเป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถครับ มาพร้อมตัว ช่องระบายอากาศด้านล่างตรงหม้อน้ำนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีห่วงลากจูงด้านหน้า 1 ห่วง อยู่ด้านคนนั่งด้านซ้ายนะครับ ก็ชุดหน้าก็จะหล่อๆอย่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูต่อเลยว่าด้านข้างจะเป็นอย่างไรครับ ด้านข้างลูกค้าท่านนี้ให้ผมติดตั้งเป็นตัวซุ้มล้อหมุดนะครับ ซุ้มล้อตัวนี้เนี่ยจะเป็นซุ้มล้อหมุดหรือว่า ซุ้มล้อเรียบก็ได้นะครับ ก็ติดตั้งโดยการไม่เจาะตัวรถนะครับ ใช้การยึดติดโดยกาว 3M พร้อมยิงซิลิโคนครับ นะฮะตัวซุ้มล้อก็จะเดินหมุดหลอกนะฮะเป็นหมุดหลอกไม่ได้เจาะตัวรถจริงๆนะครับหล่อๆอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็ ขยับมานิดนึงก็จะเป็นตัว สกู๊ปข้างครับโชว์ตัวเทอร์โบนะฮะตัวสกู๊ปจะเป็นสีดำด้านสลับสีโครเมียมนะครับ ส่วนล้อแม็กก็เป็นตัวยอดนิยมอีกเช่นเคยครับเป็นตัวล้อแม็กลายดอกไม้นะฮะส่วนยางก็เป็นยาง Big Horn เลยฮะเป็นยางใหญ่ Maxxis นะครับเป็น Maxxis Big Horn 764 ครับ ยาง Big Horn เนี่ยมันจะใหญ่กว่าตัวยาง Monster ยาง AT ที่ผมเคยแถมให้นะฮะ สังเกตตรงร่องยางครับมันจะมีร่องที่กว้างกว่าแล้วก็ตัวยางมันจะนูนสูงกว่านะครับตัวนี้ก็วิ่งได้ทุกพื้นผิวถนนเช่นกันแต่ว่าพลาเสียงที่มันออกมาครับลูกค้า เสียงหอนที่มันเข้าตัวรถเนี่ยมันจะเสียงมันจะสูงกว่านะเสียงมันจะดังกว่าตัว Monster AT ครับแต่ว่าทัศนวิสัยความหนึบ ความนิ่งในการขับก็ดีเหมือนกันนะครับสำหรับยาง Big Horn ตัวนี้ แต่อารมณ์ feeling มันจะเป็นเหมือนการหอนของตัวเสียงยางเข้ามาครับ จะเป็นสไตล์ออฟโรดครับ ล้อแม็กจะเป็นแม็กลายดอกไม้ครับ สีดำเงาสลับสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวแม็กก็หล่อๆอย่างนี้เลยครับ ช่วงล่างก็จะเป็นตัวปีกนกกึ่งอิสระพร้อม คอยล์สปริงด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ ใช้งานได้ดีจริงๆครับ ระบบช่วงล่างกันสะเทือนด้านหน้าตัวนี้ครับ ต่อมาด้านข้างนะครับ ก็จะมีตัวราวหลังคาสีดำครับราวหลังคาตัวนี้ก็ ไม่ได้เจาะตัวรถนะครับ ก็ติดตั้ง จากทีมงานโดย 93M นะครับ ยึดติดตัวรถอย่างนี้เลยนะฮะ ผมแถมเพิ่มเป็นตัวกันสาดให้ทางคู่หน้าแล้วก็ช่องแคปด้วยครับ ก็มือจับจะเป็นของ XLT จะเป็นสีดำเงาสีเดียวกับตัวรถนะครับ ก็แถมเพิ่มเป็นตัวเบ้ามือจับโลโก้สีแดงอย่างนี้เลยครับ ส่วนลายสติกเกอร์ก็ลูกค้าเลือกได้ตามที่ท่านชอบนะครับ มีลายให้เลือกตามแบบที่ท่านต้องการ หรือจะให้เราคิดลายให้ก็มีให้เลือกหลายลายมากๆนะครับ ลูกค้าท่านนี้ขอเป็น Ranger ตัวสติกเกอร์ Ranger สีขาวใบถักสีแดงนะครับ บันไดข้างสีดำจากโรงงานครับบันไดข้างก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับ แข็งแรงครับผม ส่วนด้านท้ายก็จะเป็นตัว ซุ้มล้อหมุดนะครับ แล้วก็โลโก้ 4x4 roll bar รุ่น GT ครับ roll bar Outlander โลโก้สีแดงนะครับ ตัว roll bar ก็จะมาพร้อมตัวห่วงเอาไว้ผูกของอเนกประสงค์ได้เลยครับ เอาไว้ยึดติดตัวตะแกรงเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมิติของตัวกระบะ liner ครับบรรทุกได้สูงสุด 1.2 ตันนะครับสำหรับเจ้าตัวคันนี้ ของชุดแต่งทั้งหมดเนี่ยเราคืนให้ลูกค้าหมดเลยนะฮะ ตัวไหนเปลี่ยนเราก็คืนให้หมดเลยครับ ส่วนฝาท้ายคันนี้ก็แต่งเต็มมากๆเลยครับ ขออนุญาตเริ่มต้นจากตัวนี้ก่อนเลยครับ ไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวสีดำด้านนะครับ ตัวไฟเบรกมือจับไฟเบรกแล้วก็ตัวโลโก้ครับผม โลโก้ Ford นะฮะ ตัวนี้ XLT มีกล้องเดิมๆจากโรงงานเลย ตัวกล้องก็จะไปโชว์ที่จอทัชสกรีน 10.1 นิ้วด้านหน้านะครับ XLT ตัวใหม่ไม่มีเซ็นเซอร์แล้วนะครับ ลูกค้าให้ผมแถมเพิ่มเป็นตัว กาบหลังนะฮะเว้าโลโก้ ตัวหนังสือ FORD สีแดงครับ ครับ จะเป็นเหมือนตัวแปะเข้าไปนะฮะตัวนี้ แล้วก็ผมก็เติมกิมมิคเล็กๆน้อยๆเป็นตัวหนังสืออะคริลิก Ranger สีแดงอย่างนี้นะฮะ นะครับ ก็เลือกได้เลยว่าท่านจะชอบสีไหนนะฮะ ผมยินดีแต่งให้เลย ส่วนกันชนท้ายจะเป็นแบบโอบนะฮะ กันชนท้าย GT แบบโอบนะฮะ มันก็จะโอบข้างด้านซ้ายและด้านขวาอย่างนี้เลยนะฮะ มาพร้อมห่วงโอเมก้าสีแดง 2 ห่วงด้วยเลยครับ ตรงกลางก็จะเป็นไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนนะฮะ LED ครับ สำหรับห้องโดยสารเจ้าคันนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเปิดห้องโดยสารคู่หน้าแล้วก็ช่องแคปนะฮะ ก็จะเป็นมิติประมาณนี้นะครับ ส่วนตัว ภายในเนี่ยเริ่มจากตัวห้องคนขับก่อนเลยครับ ด้านขวาคนขับนะครับ ก็จะผมจะหุ้มหนังเพิ่มให้ด้วยฮะ ตัวนี้เดิมๆเป็นผ้านะครับผมหุ้มหนัง PVC แล้วก็เป็นการเดินตะเข็บคู่นะครับ ตะเข็บคู่ด้ายสีแดงตัวด้ายนี่เราเลือกสีได้นะครับ ตัวนี้ก็มือจับเปิดเข้าหาตัวครับ กระจกไฟฟ้าทั้ง2บานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นกระจกข้างครับ กระจกข้างเนี่ยปรับมือนะครับโทษครับ XLT นี่ปรับไฟฟ้าพับมือได้เลยนะฮะ โทษนะครับ XLT จะเป็นปรับพับไฟฟ้านะครับสำหรับเจ้าตัวกระจกข้างนะฮะ ส่วนคอนโซลด้านหน้าก็จะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะฮะ ตัวนี้ก็มันจะมีความหรูหราในตัวมันอยู่แล้วนะครับ ตัวคอนโซลด้านหน้าครับ ก็ตัวนี้เป็น Push Start ด้วยนะครับ เป็น Push Start แล้วช่องแอร์ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโหมดไฟหน้า มีไฟอัตโนมัติด้วยครับ สามารถตั้งตัวโคมนะครับ ขึ้นลงได้ด้วยครับ แล้วก็ส่องสว่างแสงหน้าจอถ้าเกิดว่ามันจ้าไปสว่างเกินไปก็ลดแสงได้ครับ ส่วนตัวเบาะเนี่ยผมเดินตัวเบาะให้เป็นเปลี่ยนใหม่เป็นเบาะหนังด้วยครับ เบาะหนังตีตา NextGenRanger นะครับ หนังสีดำ ตะเข็บสีแดงครับ เป็นตะเข็บคู่สีแดงหล่อๆอย่างนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวจอด้วยว่าพอเราเปิดจะเป็นยังไงนะครับ แต่ว่านี้จะเป็นตัว มิติของตัวเบาะแคปนะครับ เบาะแคปผมก็แถมเพิ่มให้ช่องแคปก็ นั่งได้นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ของได้ คนนั่งก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูต่อเลยว่าตัวจอเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้าตัวภายในคันนี้ครับ ตัวนี้พอหลังจากที่เรากดปุ่ม start นะครับ กด push start ตัวนี้ปุ๊บเนี่ย จอมันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ ตัวแรกก็จะเป็นจอ 8 นิ้วนะครับ จอโชว์ออปชันการใช้งานของตัวรถเรานะครับ นี่ฮะมันก็จะโชว์ออปชันต่างๆ การใช้งานของตัวรถเรา เปิดประตูทิ้งไว้นะครับ ออปชันน้ำมันความเร็ว ต่างๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ 10.1 นิ้วครับ ตัวจอตัวนี้เนี่ยพอเราเข้าเกียร์ถอยหลังมันก็จะมาโชว์ที่จอนี้ด้วยเลยครับ ก็สามารถจะปรับเครื่องเล่น Entertainment ที่ตัวนี้ได้ครับ ปรับแอร์ ที่หน้าจอทัชสกรีนหรือว่าปรับแอร์ที่ตัวนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นตัวช่อง Wireless Charge พร้อมที่เสียบ USB Type C ด้วยนะครับ ตอบโจทย์จริงๆครับ มาพร้อมตัว Diff Lock ไฟฟ้าครับ ตัวนี้ก็ใช้งานอเนกประสงค์ได้เลย มีโหมดตัวออฟโรดให้ด้วยครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ 6 speed ครับ เกียร์ manual 6 speed นะฮะ มาพร้อมควบคู่กับตัวโหมด 2 High 4 High 4 Low ครับ หมุนโหมดเล่นได้เลยตามที่ ท้องถนนที่ท่านเจอได้เลยนะครับ ส่วนตัวเกียร์ถอยหลังนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตสาธิตการสตาร์ทให้นิดนึงนะครับ ตัวนี้พอเราสตาร์ทครับ ก็ เหยียบคลัตช์นะครับ สตาร์ทได้เลยครับ เดี๋ยวเวลาเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ย เข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บนะฮะเนี่ยฮะมันก็จะมาโชว์ที่จอตัวนี้เลยนะครับ ตัวกล้องมองหลังก็จะโชว์ตัวองศาด้วยว่า เราจะหมุนพวงมาลัยไปเจอกับอะไรนะฮะ เป็นกราฟิกองศาให้อย่างนี้เลยนะครับ เราสามารถถอยมาสุดที่ตัวเส้นแดงนะครับ นะฮะ ก็ใช้งานได้ง่ายเลย ไม่ต้องมีเซ็นเซอร์แล้วนะครับ รถรุ่นใหม่ก็ใช้ตัวนี้ได้เลยครับ ส่วนตัว diff lock ไฟฟ้าก็เวลาติดหล่มก็กดที่ตัวมันใช้ควบคู่กับตัวหมุนโหมดมาที่ four low ได้เลยฮะ ตัวนี้ก็สุดยอดครับ สายลุยห้ามพลาดจริงๆนะฮะ คันนี้คุ้มค่ามากๆครับ เป็นอย่างไรบ้างครับลูกค้าทุกท่านกับเจ้าตัว Open Cab นะครับ 4x4 XLT ของเราครับ อย่าลืมนะฮะราคาเพียง 869,000 บาทได้เป็นตัว 4x4 การใช้งานครบถ้วนอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยผมจัดให้ท่านเลยจะเลือกเป็นส่วนลดช่วยดาว 50,000 บาทก็ได้นะครับหรือจะเป็นโปรฟรีชุดแต่งรอบคันแต่งหล่อๆอย่างนี้ได้เลยครับลูกค้าแค่เพิ่มส่วนต่างบางรายการเช่นถ้าเกิดว่าต้องการ upsize ล้อแม็กจากที่ผมแถมขอบ 16 เป็นขอบ 18เนี่ยก็เปลี่ยนแค่ชุดต่างได้เลยนะฮะแล้วก็ตัวชุดแต่งต่างๆเนี่ยผมก็มีฟรีให้รอบคันเลยหรือท่านอยากจะแต่งเพิ่มก็แค่เสียเพิ่มในชุดนั้นแค่นั้นเองนะครับจองกับผมเนี่ยจองออนไลน์จัดไฟแนนซ์และส่งมอบถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยฮะปลอดภัย 100% นะครับไม่บิดพลิ้วใดๆแน่นอนครับการันตีจากประสบการณ์จริงของ Ford 10 ปีเต็มนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันครับขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวมาดูเลยว่าครั้งหน้าเนี่ยผมจะมารีวิวรถรุ่นอะไรชุดแต่งแบบไหนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ